โอเคครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่เหน่งคุงชาแนลวันนี้มา SafeZone เขาค้อจะเป็นอย่างไรนะครับ ห้องพักโดม หนึ่งพัน บาทนะครับผม จะพามาดูกันเผื่อมีใครที่สนใจจะมาเที่ยวเขาค้อเพชรบูรณ์ ดูวิวสวยๆกับกังหันฟินๆนะครับ เดี๋ยวจะพามารีวิวห้องพักที่นี่ หนึ่งพัน บาทห้องพักโดมมีอาหารเช้านะครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนี่คือทางเข้าอาจจะเป็นหลุมเป็นบ่อนิดหน่อยนะครับผม แต่ก็ไม่เลวร้ายนักนะครับ ผมกำลังจะดูอยู่ว่ามันเป็นอย่างไร เมื่อกี้ขี่จากทางเข้ามาเลี้ยวซ้ายนะครับ ใกล้ถึงต้องบอกว่าที่ว่าอำเภอเขาค้อที่เป็นไปรษณีย์ใกล้ถึงแต่ไม่ถึงนะ ตอนนี้คือทางเข้าเขาเนี่ย ผมกำลังเช็คอยู่ว่าออฟฟิศน่าจะอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวดูซิ SafeZone เขาค้อเพื่อนๆจำชื่อไว้เลย เดี๋ยวผมจะพามาดูกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนะ อ่าโอเคเพื่อนๆทางเข้าค่อนข้างจะมีแบบตะปุ่มตะป่ำตะป่ำนิดนึง แต่ว่ามีเขาเรียกว่า เป็นวิวน้ำนะครับ สวยงามใช้ได้เลย แต่รถต้องขี่เข้ามาลำบากนิดนึงนะ ใครที่เป็นรถเก๋งหรืออะไรเงี้ยจะสะเทือนนิดนึง แต่ใครที่เป็นรถกระบะอาจจะพอได้อยู่นะครับ แต่รถเก๋งค่อยๆขี่เข้าไปนิ่มๆไป ทางอาจจะชันๆนิดนึง ข้างล่างนะครับเป็น ต้องบอกว่าเป็นคลองน้ำนะครับ อาจจะเป็นแม่น้ำเล็กๆนะครับ เป็นวิวให้ได้มองได้ ได้ชมกันนะครับ เมื่อกี้ผมถามเขาแล้วว่าขี่รถลงมาได้เลยนะครับ ผมก็ขี่ลงมา ทางเข้าอาจจะชันนิดนึง นะครับ อืม น่าสนใจครับ สวยนะเพื่อนๆ แต่จะชันนิดนึง ผมก็ต้องค่อยๆเตาะลงไป อาจจะเป็นอย่างไรห้องเช่า ห้องพักนี้เจอกันครับ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่เหน่งคุงชาแนลอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมมาอยู่ที่ตรงนี้แล้วสำหรับ SafeZone เขาค้อ ลักษณะที่ผมพักจะเป็นแบบนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างอย่างไรบ้าง หนึ่งพัน บาท มีเขาเรียกว่าจะบอกว่าเป็นแม่น้ำ ไม่รู้แม่น้ำหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่เป็นวิวแบบแม่น้ำ หรือสระน้ำใหญ่ๆ ให้เห็นกันเลยผมว่าโอเคนะ ใครที่แบบมากับเพื่อนหลายๆคนนะ มากับแฟนมากับเพื่อนกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ย ปาร์ตี้ วันเกิดวันอะไรต่างๆฉลองฉลองได้นะ ตอนนี้แดดแรงนิดนึง ประมาณบ่ายสามโมงบ่ายสองโมงนะครับ สีสวยมันจะมี ลักษณะที่ เขาเรียกว่าฟินฟินนิดนึง ลมตีแรงๆ และนี่คือ SafeZone เขาค้อ หนึ่งพัน บาท เป็นห้องโดมนะครับ ห้องน้ำอยู่ข้างนอก จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนี่ อันนี้ผมอยู่ตรงนี้ละ นี่ เห็นไหม โครงก็จะแบบอย่างที่เห็นอะให้เห็นแบบภาพใหญ่ก็คือเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ ที่ผมอยู่คือห้องนี้ นะครับด้านหน้าก็จะเป็นลานให้เราได้นั่งกินหมูกระทะ แล้วจะเป็น นี่ที่นั่งแบบเชือก คลาสสิก ให้มองแบบนอนเล่นตอนกลางคืนอากาศดีๆลมตีแรงๆ ขนาดตอนนี้ประมาณบ่ายสามโมงบ่ายสองลมพัดดีตลอดเวลาใช้ได้นะครับแต่ห้องไม่ใช่ห้องแอร์นะมีพัดลมหนึ่งตัวจะเป็นอย่างไรพามาชมกันนะครับ SafeZone เขาค้อเชิญครับผม นี่นะครับเพื่อนๆนี่คือประตูทางเข้าเนาะ นี่แบบนี้ ลักษณะข้างในนะครับ นี่มีพัดลม มีม่านนะครับ เปิดม่านในตอนกลางคืนได้สบายนะครับผม ได้เห็นวิวกลางคืนสวยๆมีโต๊ะนั่งนะครับมีที่แขวนผ้า นะครับแขวนเสื้อต่างๆรองเท้าสำรองในการเดินเข้าห้องน้ำนี่ที่นอนแบบนี้ที่แบบสองคนนะเพื่อนๆนะ เป็นเต็นท์โดมแบบนี้ครับ นี่มีหลอดไฟ กลางคืนน่าจะอากาศ เย็นใช้ได้อยู่นะ นี่ มีเครื่อง เขาเรียกว่า นี่กระติกน้ำแข็งเล็กนะครับผ้าขนหนูสองนะผ้าเช็ดตัวสอง มีโอวัลตินมีน้ำสองขวด นะมีทรงมีซอสมีกระดาษทิชชู่มีกาน้ำร้อนมีโคมไฟปลั๊กไฟสำรองให้ด้วยไม่ต้องเตรียมมา แล้วก็มีเขาเรียกว่า อาหารให้สั่งได้เสร็จสรรพในที่เดียวที่นี่ทั้งหมดมีปลั๊กไฟต่างๆครบครันนะถือว่าพร้อม พร้อมเลยนะครับผมเห็นปลั๊กไฟหลายที่อยู่นะครับ ที่นอนใช้ได้เลยนะครับปลั๊กไฟตรงเสียบพัดลมพัดลมมีม่าน บรรยากาศรอบๆให้พามาดูกันก่อน ให้ชมบรรยากาศห้องน้ำห้องน้ำเป็นยังไง นะครับ พาทัวร์ก่อนเลย นี่ นี่แบบนี้ อ่า อ่างล้างหน้ามีกระจกครับเพื่อนๆนะ อ่า อ่าแบบนี้แบบนี้ ลักษณะ สะอาดสะอ้านใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ผมว่าโอเคมากๆใครที่อยากมาพักผ่อนนะครับผม ในวันแบบสบายๆอ่ะ เออ มาก็ได้มีแชมพูพร้อมเลยซันซิลพร้อมเห็นไหม ชักโครกต่างๆที่ฉีดทุกอย่างครบ พร้อมเพื่อนๆนะโอเคมาก ถือว่าโอเคมากๆแบบนี้ วิวสวยเลยทีเดียว เห็นไหม ให้ผมให้มอง มองจากมุมแบบกว้างๆเลยแล้วกัน นี่อ่ะ เป็นแบบนี้ นี่คือห้องที่ผมอยู่ สวยๆครับผม เข้าท่า นี่เลย ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับห้องพัก SafeZone เขาค้อเพชรบูรณ์ไม่ถึงดีนะครับ ใครที่สนใจจะมาเที่ยวกังหันลมอะไรแบบนี้หรือว่าจุดน่าเที่ยวหลาย ๆ ที่แถว ๆ นี้ใกล้ ๆ ทุกที่เลยนะครับผม ขึ้นไปนิดเดียวก็จะถึงที่ว่าการไปรษณีย์เขาค้อดูวิวหมอกอะไรต่างๆ แต่ผมเชื่อว่าตอนเช้าๆเนี่ย น่าจะมีหมอกให้เราได้ชมกันบ้างนะครับ แม้ว่าตอนนี้ก็จะเป็นปลายหน้าร้อนละเขาเรียกว่าจะเข้าสู่หน้าฝน แต่ก็น่าจะได้เห็นอะไรดีๆ ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ SafeZone เขาค้อนะครับผมไปก่อนแล้วนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรอีก เจอกันครับผม วันนี้ขอฟินอยู่ที่นี่ SafeZone เขาค้อไปครับผม ขอบคุณครับ